นี้ด้วยการเชิดสิงโตของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาสารนะคะ เราเรียกว่าอะไรรู้ไหม เราเรียกว่าเป็น แปะยิ้มนะคะ ซึ่งซึ่งนำ แปะยิ้มเขาจะเป็นคนที่อารมณ์ สนุกสนานสดชื่นนะคะไม่เครียดยิ้มตลอดเวลาเพราะเราเรียกว่าเป็นแปะยิ้มแล้วนะคะเขาจะไม่มีความเครียดเพราะวันนี้เป็นวันที่โชคดีสำหรับทุกคนที่เก้าอี้ที่จัดไว้ให้ได้เลยนะคะ สิงโตสองตัวนี้นะคะเป็น สิงโตที่สื่อสารกันได้นะคะพูดกันได้ดังนั้นใครจะขอโชคขอลาภอะไรเดี๋ยวติดต่อเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ตอนนี้ นะคะสิงโต นะคะแต่ยิ้มก็นำพาสิงโตสองตัวนี้นะคะไปหาท่านประธานนะคะท่านประธานก็จะมอบอั่งเปาให้นะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ผู้เชิดสิงโตนะคะ แม้ไปยิ้มไว้สวยๆพอได้รับอั่งเปา นะคะอ่าขอเสียงปรบมือให้กับ ของ คนไทยเชื้อสายจีนในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เสียเหมินข่าว 今天是中国的新年。一言不知，祝老师们今天健康，新เจียอยู่ที่ 新年发财，祝同เหวียนเหงิน ฮาวหาวเหวียนสี เหวียนเย่จิ้นปู้ เหวียนปีเฉินโชคดี ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสิงโต เล่นจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กได้นะคะ เรามีชีวิตชีวาสิงโตเห็นไหมสิงโตฟังภาษาไทยเข้าใจอ่ะนะคะเออสิงโตฟังเข้าใจ สิงโตตัวสีแดงนี่หืมหน้าตีก้นจริงๆอ่ะ อืม เอออืมครูกิตบอกว่าอย่าปล่อยให้ลอยนวลก้นนี้ ตีซะเลย ครูกิตอีกสักทีสิ แหม ตะลึงตะลึงทักทายทักทายเพื่อนๆหน่อยสิคะทักทายเพื่อนๆหน่อยตามตามกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บเผื่อเพื่อนคนไหนจะให้ซองอั่งเปาเอาอั่งเปานะไม่เอาที่อ่านะคะแหมแหมแหมสั่งสายตากุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บ จะส่งไปหาใครนะครูพนวดีเหรอคะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครูพนวดีบอกว่าหลังไมค์หลังไมค์นะคะหลังไมค์หลังไมค์เดี๋ยวนะคะ
小日，中国新年叫春节。中国农历新年前一天是中国家庭每年除夕亲戚吃晚餐的日子。这个明年叫鼠月，因为中国的历法是月球太阳，春节经常被称为农历新年。春节是中国历法上最长、最重要的庆祝活动。春节的起源有都会彻底清理房子，又扫清运气，希望为好运。开辟道路带有红色虾子的门窗装饰，再加上零星的幸运、幸福、财富和长寿主题，在农历新年前一天晚上。
ขอบคุณนะคะ เห็นไหมพอพูดปั๊บประทัดก็จุดเป็นการอวยพรให้เราทันทีทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยนักเรียนคะนักเรียนที่นั่งอยู่เมื่อสักครู่นี้นักเรียนเห็นไหมสิงโตตัวไหนที่พูดเก่งที่สุดเมื่อกี้ เสื้อสีแดง เสื้อสีแดงอ่าไม่พูดอยู่ตลอดเลยนะคะ ช่วยกันนะคะ ก็ได้พูดประวัติความเป็นมาของวันตรุษจีนนะคะ เป็นภาษาจีนโดยตอนนี้นะคะ ก็ทางท่านผู้อำนวยการนะคะ ก็มีรางวัลนะคะ เป็นอั่งเปาซองแดงๆอีกแล้วนะคะ ที่จะมอบให้กับ ใครมีความรู้สึกว่าหิวแล้วบ้างยกมือค่ะเราก็จัดให้อีกนะคะ ของวันนี้นะคะที่เป็นสิริมงคลเป็นโชคเป็นลาภนะคะ เยอะแยะมากมายเลย
ตรุษจีนเป็นวันหยุดตามประเพณีของจีนที่สำคัญที่สุดในประเทศจีน ยังมีอีกชื่อหนึ่งว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เพราะฤดูใบไม้ผลิตามปฏิทินจีนเริ่มต้นด้วยวันหลีชุน ซึ่งเป็นวันแรกในทางสุริยคติของปีจีน วันดังกล่าวยังเป็นวันสิ้นสุดฤดูหนาว ซึ่งคล้ายกันกับงานเทศกาลของตะวันตก เทศกาลนี้เริ่มต้นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งในปฏิทินจีนโบราณ และสิ้นสุดลงในวันที่สิบห้า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงรำพัดนะคะ จากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสองค่ะ ซึ่งนำพาแห่งความสุขนะคะเป็นการแสดงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองนะคะก็ควบคุมการแสดงโดยนะคะคุณครูสรัญชนาตังนุรักษ์และคุณครูกฤษณะวงศ์สกุลนะคะนางรำคะนางรำขยับไปทางด้านซ้ายของนางรำนิดนึง